สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยว พาเพลินจ้า พบกันรอบบ่าย ตำบักหุ่งอีกแล้วจ้ามื้อนี้ มี ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้น ส้มตำ ขนมจีน ผักชีต้นหอม ผักชี ผักบัว ก้านผักคะ ก้านแขวอม ก้านชะอม กินกันเลย ขออนุญาตใช้มือจ้ะ ล้างมือแล้ว มาเด้อ มาเด้อ ก้านอวบ พริกยี่สิบห้าเม็ด เบาๆ เผ็ดมากเดี๋ยวเจ็บท้อง เอาตามกำลังที่กิน พอกินได้ ส้มตำบ้าง กินไหม
กินจ้ะ
ไปเอาช้อนมาไป
เย้
ใช้มือเดี๋ยวมัน เดี๋ยวแสบมือ เอาส้อมก็ได้ลูก เอาส้อม
กินออกมาขอข้าวมาแบบนี้
อืม แมงวันกันหลาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
นี่ชะอมแม่
อืมกล้าไหมลูก
ก้างก็กินได้เหมือนกันนะ
ไม่ได้ค่ะ
ก้างอ่อนๆ
สำหรับแม่กินได้หนูเดี๋ยวติดคอ
อืม
กินนะ ต้นหอมได้
ไม่ใส่กี่อันนะ
พริกอ่ะ
อือฮึ
ยี่สิบห้าเม็ด
อ๋อ
เบาๆ อืม ต้นหอมกินได้ นะ อืม ห้ามร้องไห้นะ อืม อืม ทำไมทำอยู่ กินได้นะแต่ห้ามร้องไห้ เข้าใจบ่
เข้าใจเพราะว่าอะไร
ก็ร้องไห้เหมือนคลิปนู้นอ่ะ กินเองร้องเอง
ให้นี้ก่อน
ฮะ
ให้นี้ก่อน
<laughs> เผ็ดบ่ บอกแล้วเผ็ด ยังไงไอ้ข้าวเกรียบอะอยู่ในกล่องอะ แม่ทอดใหม่อะ เห็นป่ะ ข้าวเกรียบแก้เผ็ด นมหนูไงแก้เผ็ด
น้ำอมน้ำ
นมมี่อยู่ใน ในตู้อ่ะตู้เย็นอ่ะ กินได้เลย ส่วนอย่างกินเบิดอ่ะ กินไปแล้วเพิ่นกระเพชรแล้วบัด เพิ่นกระไห้แล้วบัดนี้ <laughs> ร้องไหม รอบนี้ร้องไหม ไม่ร้องเนาะมีนม อืมเชื่อแม่ของไหนวะ
นมยังแก้เผ็ดให้ได้ด้วยอ่ะ
ใช่
ถึงเข้าไปนิดเดียวหายเผ็ดเลย
กระเทียมกรีบลงมา ลงมาก็กินนะ ไหวเปล่า อุ้ย ไหวไหมล่ะ วิเอาข้าวเหนียวให้แม่หน่อย ในถ้วยล่างสุดเลยหนูต้องยกลง
ช่วยร่าง ทำไมเป็น
ยกลง ทำเป็นสิ อืม ใช่จ้ะ ไข่เหลือไหม ไข่เหลือไหม เอาไข่มาให้หน่อย
เหลือน้อยๆเนี่ยเอาไหมล่ะ
ข้าวเหนียว เอาเอา เหลือน้อยเหรออืมเดี๋ยวไปมีปลาทูด้วย อืม อุ้ย <laughs> ปลาทูหัวรุด อ่ะ วางไว้ ข้าวเหนียว จำเป๊ะ มีคนแอบกินตาปลาทูไปแล้ว โบเลย มีคนเดียวบ้านเนี้ย ชอบกินตาปลาทู น้องอีวี่ชอบกินตาปลาทู
ไม่ว่ามีปลาทูเยอะให้ลาปลาทูเลยอ่ะ อาจารย์นะจ๊ะ
ตอนท้องอ่ะ แม่ชอบกินปลาปลาทู ไม่คิดว่าลูกจะพอคลอดออกมาลูกเขาชอบลูกชอบกิน ตอนท้องอ่ะ แม่แม่ ถ้ากินอะไรหรือชอบกินอะไรลูกคลอดออกมาเขาก็จะชอบกินเหมือนเรา อย่างตอนท้องไม่ชอบกินปลาปลาทู น้องก็กินปลาปลาทูตอนเนี้ย ชอบกินเป็นชีวิตจิตใจ ข้าวป้าไม่ป้อน
ไม่เอาแล้วจ้ะพอแล้วจ้ะ ไม่ไหวแล้ว
จะเอาแจ่วมาให้แม่เลย ช่วยแจ่ว อืม แม่งวันเนี่ยก็ได้ อืมยกมา
อย่างนี้คือแบบว่าอืมพริกอย่างเยอะเลย
อืม อืมแจ่วทุกคน จำจำ
ไม่มีใครไหวเลยอ่ะจริงๆก็เลยแต่ไม่กินได้อ่ะ
จำแจ่ว อืมแมงวัน อืม วิจัดการแมงวันนะ
ก็ไม่รู้ว่าอยากตายไปแล้วเนี่ย
บินโฉบไปโฉบมา อืม
เป็นการพักแมงวันไป
ของกิน ได้กินของกิน ได้กินกับข้าว
อืมอืม
ก็อยู่ไปแบบอ่ะ นี่นะเอาที่ช็อตยุง ช็อตเลย พอเราจับปุ๊บเลยหาย รู้มาก
แม่
ว่า
ระวัง
อืม
มันกินเก่งอ่ะ
อืมเลย อืมอยู่
ว้าว
สั่งของแห้งก็ยังไม่ได้มายังไม่มาทุกคน
ที่แม่สั่งให้หนู อันที่แม่บอกกี้ใช่ไหม
แม่สั่งปลาหมึกแห้ง
ให้หนู
อืมก็ให้หนูให้ให้ทั้งทั้งบ้านให้ทุกคน
อ่ะ
สั่งปลาหมึกแห้งสองแพ็ค ปลาหวานสองแพ็ค ปลาอินทรีแพ็คหนึ่ง ไม่มา
แค่นี้พอได้แล้วเรียกให้กินอีกนะจ๊ะพอแล้ว
เอา
อันนี้ออกมากินเองนะ
เออ โทษคนอื่นอีกแล้ว ก็แม่ถามแค่ว่ากินไหมตัวเองก็เลยบอกกิน ถ้าเรียนบอกว่าไม่กินก็ไม่เป็นไร ร้องไห้ไม่ได้รอบเนี้ย
ไม่ร้องไห้
อืม
แต่ที่น่าจะบอกตั้งแต่แรกว่าใส่พริกกี่เม็ด
ถ้า อ่ะ ก็ยี่สิบห้าเมตร
ยี่สิบห้าเม็ดมันเกินไป
เกินไปตรงไหนอ่ะมันก็อร่อย
สามสิบเม็ดนี้ก็จะร้องไห้แล้ว
วันที่พี่ร้องไห้สามสิบเม็ด
แต่วันนี้ถ้าเกิดแม่ ทำสามสิบเม็ดอีกหนูให้แม่
ถ้าไม่ถ้าวันนี้วี่ไม่หยุด
พริกหนึ่งร้อยอันอะ
กินก่อนอ่ะ วี่ก็ร้องไห้เหมือนเดิม ถ้าวี่กำลังมัวแต่อร่อย แต่เผอิญวี่บอกเอ้ยพอแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยรอดไปไง
อะไร
รอดเผ็ด
อะไร
รอดร้องไห้
ดูมือและดูทีวีดีกว่า
ล้างมือยังอ่ะ ไปแล้วทุกคน ว่าจะแม่กินยัง จะกินน้ำเบิด เริ่มโตเป็นสาวแล้ว กินน้ำพริกกะปิก็เป็นอยู่เนี้ย บ้านนี้กินง่ายจ้ะ น้องก็กินง่าย สั่งของแห้งไว้ สามวันเนี้ยรอดูว่าจะมาไหม ถ้ามาก็มาถึงตอนเย็นน่ะ กินข้าวไปด้วย กินส้มตำไปก่อน เอากินข้าวสุดท้าย มีอะไรก็กินกันไป ง่ายๆ ยุคนี้มีกินก็หรูแล้ว น้องชอบชะอมดิบ ถ้าวันไหนกินชะอมดิบแล้วกินข้าวเยอะ น้องเขาจะกินแม่ไม่ให้กิน มันเป็นก้านชะอม ก็ติดคอ อันนี้แม่ซื้อมาตั้งแต่ ทำน้ำพริก แต่ไม่ทิ้งก้าน ก้านเก็บไว้ เพราะว่ายังกินได้ ก้านอ่อน โอ้ย สิบเจ็ดนาทีเลย ไปแล้วนะทีนี้ ไปแล้ว อิ่มแล้ว สิบเจ็ดนาทีแล้ว คำสุดท้ายจ้ำเจียวให้เบิ่ง จ้ำเจียวเป๊ะๆอืมเจียว เจียวปลาแดก เจียวปลาร้า พริก พริก พริกขั่ว อืมหอมตำใส่ ผักชี ต้นหอม อร่อย เจียว เป็นเจียวอีสานเจียวบ้านๆหอมถ้ามีแมงดาตำใส่มันมีเลย ไปแล้วจ้ะ แม่มาทักทายตอนบ่ายๆ บ๊ายบายจ้า